สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมช่างหยัดนะครับช่างหยัด NSR นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงครับไม่ใช่คันนี้นะ คันนี้ test ไปแล้วนี่ครับมาดูคันนี้ครับผมเครื่องลูกนี้นะครับ ส่วนคันนี้ก็โอเคแล้วครับเรียบร้อยแล้ว ตรงนั้น ล้างถังนะครับยังไม่เสร็จอันนี้ฟังเสียงครับผม อ่า รอยมือบ้างนะครับ ยังไม่ได้เช็ด อย่างเงียบๆนะครับอันนี้วาล์วระบบวาล์วอันนี้วาล์วปิด อันนี้วาล์วเปิด อ่าลูกสูบไม่มีชนใบวาล์วนะครับไม่มีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ อ่า ถ้าลูกสูบหรือแหวนสีใบวาล์วมันจะสีตอนประมาณอยู่กลางๆประมาณนี้นะครับเพราะว่าใบวาล์วมันจะมันจะอยู่ตรงกลาง มันจะเต็มใบวาล์วพอดีอันนี้ปิดสุด ปิดสุดใบวาล์วมันก็จะโค้งลงไปแล้ว อันนี้ตรงนูนของใบวาล์วมันจะอยู่ตรงกลางอันนี้เปิดสุด อ่าถ้าชนใบวาล์วมันก็จะดังแก๊ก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 นะครับอันนี้ไม่ชน อ่าอันนี้ ซีลข้างในอะไรเปลี่ยนใหม่หมด อ่าคันนี้ overhaul นะครับแต่เปลี่ยนไม่หมดนะครับ คือทีไล่น้ำมันแล้ว คาบูเดิมครับผมคาบูเดิม นะ ตอนนี้ไฟเกียร์ว่างไม่ขึ้นเดี๋ยวผมเช็คให้ว่ามันเป็นที่อะไรสายขาดหรือเปล่าแต่ตอนนี้เกียร์ว่างนะครับตอนนี้เกียร์ว่างอยู่ เดี๋ยวมาเช็คเกียร์กันครับผมอ่าเดี๋ยวเช็คคลัตช์จับ อ่าคลัตช์ นิ่มปกติ อันนี้เขาใส่ ตอนนี้ลูกค้าเบิกแผ่นคลัตช์เทียมมาให้ใส่ก็ คลัตช์ก็จะ สูงๆหน่อยอันนี้เกียร์ว่างนะครับ อันนี้ไม่ใช่ฝา จานไฟมันนะฝาจานไฟมันอยู่นู่น ทำสีให้เรียบร้อยสวยๆอันนี้ ฝาจานไฟเอามา test อันนี้เกียร์ว่างนะครับ เกียร์หนึ่ง เออ เกียร์ว่าง เกียร์สอง สาม สี่ ห้า หกครับผม คันนี้ประกอบกระปุกเกียร์มาไม่ถูกนะครับ ใส่ เอ่อใส่ ตัวกิ๊บผิดด้านนะครับก็ใส่ให้ใหม่เรียบร้อยแล้วก็แหวน อันนี้ถอนเกียร์เกียร์ห้า สี่สาม สอง อันนี้ว่างนะครับ ใส่แหวนรองเฟืองเกียร์ สองมาผิดนะครับใช้แหวน อ่าใช้เป็นแหวน น่าจะเป็นแหวนรองชุดชุดสตาร์ทนะครับเอามาลองแหวน เกียร์สองผิดนะครับผมเบิกใหม่ใส่ให้แล้วเรียบร้อย นี่น็อตถ่ายน้ำมันเปลี่ยนใหม่เป็นขนาดเดิมรู เอ็ม แปด ไม่รู เอ็ม แปด จะมีแต่แหวนใหญ่นะครับอันนี้จะป้องกันน้ำมันรั่วซึมได้ดี ถ่ายน้ำมันได้หลายครั้งใช้แหวนเดิม ไม่ต้องเปลี่ยนแหวน ฟังเสียงนิ่งๆครับ อันนี้เดี๋ยวรอคิวทำต่อไปส่วนข้างนอกก็ หลายคัน ยังไม่ถึงคิวก็ รันช้าบ้างขออภัยด้วยนะครับอ่าประมาณนี้ไม่เร่งนะผมไม่เร่งนะอันนี้คือสตาร์ทครั้งแรกเลยนะครับ อ่าสตาร์ทครั้งแรกเลย อ่า เร่งให้นิดนึงได้ อ่าพอ <laughs> เดี๋ยว run เครื่อง warm ไปก่อนนะครับโอเคขอบคุณทุกท่านที่ไว้วางใจขอบคุณที่ส่งรถส่งอะไรมา ให้ผมทำนะครับช่างบ้านนอกแต่ก็จริงใจครับผม ขอบคุณทุกท่านนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวผมทำคลิปดีๆออกมาให้ชมครับสงสัยอะไร ติดขัดปัญหาอะไรเม้นไว้เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับผม อ่าโอเคครับผม น้ำมันหมดพอดีนะครับจบเกมเพราะว่าเห็นไหม ท่อมันสูงกว่าน้ำมันโอเคนะครับ โอเคผมช่างหยัดก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ